สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับวันนี้ก็มีความรู้มาให้อีกแล้วนะครับผมเกี่ยวกับทางด้าน ครอบครัว คนไทยบางคนที่ แต่งงานกับสามีฝรั่งที่อยู่ต่างประเทศกลับกลายว่าโดน เมียภรรยาเก่านะครับแล้วก็ หลายๆอย่างครอบครัวมีปัญหาแล้วต้องจากนั้นก็ ต้องไปยื่นทางหน่วยช่วยเหลือครอบครัวนะครับแล้วก็สามีไม่สามารถทำได้เพราะแกก็มีอายุแล้วนะ60แล้วก็ภรรยาก็อึดอัดเป็นอย่างมาก ทางเราก็ได้เขียนจดหมายไปช่วยเหลือโดยที่เราไม่ได้ใช้เงินนะเพราะว่า เขาไม่มีเงินจริงๆเราเลยช่วยนะตอนนี้มีลูก2คน ลูกก็มีปัญหาอีกนะครับแล้วก็ แม่ ภรรยาเก่าก็มีปัญหากับสามีแล้วก็มีปัญหาครอบครัวเขาเพราะเรื่องนี้สาวไทยที่อยู่ในประเทศไทยหรืออยู่ต่างประเทศน่ะรับชมรับฟังเนี่ยเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังว่าเราได้เขียนจดหมายไปทางหน่วยข้าราชการแล้วตอนนี้หน่วยข้าราชการได้ตอบมาแล้วครับผมอ่ะน้องแต้มอ่านเลยครับผม
ค่ะก็ ในข้อความนะคะเรียนถึงคุณบ๊อบค่ะ
ครับ
ท่านได้ติดต่อมายังสำนักงาน KESB เมืองลูเซิร์นค่ะ
อันนี้คือหน่วยงานช่วยเหลือนะครับครอบครัวนะครับ Family Consult นะครับผมโอเคต่อครับ
ค่ะ เพื่อขอความช่วยเหลือเกี่ยวกับบุตรของท่าน
ครับ
ดิฉันขอเรียนเชิญท่านเข้าร่วมการพูดคุยเพื่อทำความเข้าใจสถานการณ์โดยมีตัวเลือกและวันและเวลาในการนัดหมายดังนี้ ค่ะวันพุธพรุ่งนี้
วันพุธพรุ่งนี้อ่ะ
ค่ะเวลา 8 โมงหรือ 11 โมง
ครับ
ค่ะวันจันทร์ที่ 19 พฤษภาคม
ครับ
ค่ะเวลา 9 โมงหรือ 11 โมง
ครับผม
ค่ะกรุณาตอบกลับสั้นๆว่าเวลานัดหมายใดที่ท่านสะดวก เราจะพบกันที่สำนักงาน KESB
ครับผม
เมืองลูเซิร์น
ลูเซิร์น
ที่ ค่ะที่ห้องทำงานของดิฉัน
โอเค
ค่ะแล้วก็จะมีเลขที่ห้องที่อยู่กรุณาขึ้นไปที่ชั้น 4 และแจ้งที่แผนกต้อนรับค่ะขอ
ครับผม โอเคทางเนี้ยเราก็พยายามเต็มที่แล้วให้ลูกค้าเราเพราะว่าสามีตอนนี้ไม่ติดใจทางการทำงานเพราะว่าทะเลาะกันไอเมียเก่าก็ มีความอิจฉาว่า สามีตัวเองแต่งงานใหม่แล้วก็รังเกียจภรรยาใหม่นะครับแล้วก็ภรรยาใหม่ก็คือคนไทย ไม่รู้ตาสีตาสางเลยก็โดนไปด้วยเพราะฉะนั้นการที่เราจะแก้ปัญหาไม่ใช่หนีสามีหรือหย่าร้างกับสามีหรือไปหาผัวใหม่เอาแบบภาษาบ้านๆเพราะฉะนั้น เราต้องเดินให้ตรงขั้นตอนตามกฎหมายก็คือเข้าไปหน่วยงานช่วยเหลือของ ครอบครัวและครอบครัวของเราก็จะอะไรก็จะให้ความช่วยเหลือเต็มที่เหมือนกันเนี้ยเขานัด กันเนี่ยคุณก็ต้องเขาจะมีเวลา 2-3 อย่าง 2-3 ที่ว่าเวลานี้นะเวลานี้เธอว่างไหนก็ไปหาฉันนะแล้วตอนนี้ เขาอะนะครับ สามีคุณอะที่ผมเขียนจดหมายแล้ว อันนี้เราทำให้หมดเราติดต่อหน่วยข้าราชการให้ด้วย
ค่ะ
เราโทรไปแล้ว เราเขียนจดหมายไปให้ด้วย จนเขาเขียนจดหมายกลับมาแล้ว อันนี้ก็ดีใจด้วยนะครับผม แล้วก็คิดว่าเราเป็นคนไทยด้วยกันช่วยเหลือกันนะครับ สิ่งนี้ถ้ามีปัญหาอย่าวิ่งหนีครับ บางครั้งสามีคุณไม่มีสติ อย่าวิ่งหนี ต้องสู้ เข้าไปหน่วยงานช่วยเหลือนะครับ ครอบครัวคุยกัน นั่งจับเข่าคุยกันว่ามีปัญหาอะไรกันจะดีกว่า ไม่ใช่ว่าวิ่งหนี สามีฉันมีปัญหาปุ๊บ ฉันไปหาผัวใหม่ดีกว่า ไปหาแฟนใหม่ ไม่เอานะ เราต้องช่วยสามีตอนที่สามีตกทุกข์ได้ยาก ช่วยเขานะครับผม วันนี้ก็ขออนุญาตส่งงานนะครับ แล้วก็ขออนุญาตอีกครั้งว่าเราคนไทยด้วยกันไม่ทิ้งกันครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ